ครับหล่อๆแบบนี้นะครับผ่อนเพียงเดือนละ10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับลูกค้านะครับสำหรับเจ้า BM นะครับเข้ามาใหม่คันนี้นะครับเป็น BM นะครับ 330e Sport นะครับปี 2018 นะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 77,000 โลเท่านั้นนะครับลูกค้านะครับเรามาดูความน่าสนใจของคันนี้นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับราคาป้ายแดง2ล้านกว่านะครับวันนี้มันหายไปเยอะแล้วนะครับเหลือเพียงนะครับ899,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้าไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถ BM หล่อๆแบบนี้นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับท่านก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมนะฮะเรามาดูความน่าสนใจของคันนี้นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวรหัสตัวถัง F30 นะครับผมจะได้ไฟตัวใหม่อย่างนี้แล้วนะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับผมนะฮะแล้วก็นะฮะสองช่องอย่างนี้เลยสวยงามนะครับผมหน้ากระจังขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมรถคันนี้นะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะฮะยังไม่ได้ทำการ ล้างอะไรมากมายนะครับแค่ล้างสีแล้วก็มารีวิวแล้วนะครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนั้นถนอมมากเลยนะครับผมลูกค้านะครับเรามาดูความเรียบร้อยของรถคันนี้กันนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะครับผมฮะแล้วก็มาพร้อมกับยางนะครับมิชลินนะครับแล้วก็แม็ก18นะครับผมแม็ก18ให้มาสวยงามแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็น i นะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้บ่งบอกถึงความเป็น plug-in hybrid นะครับผมนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกอย่างนี้ให้เลยนะครับผมนะฮะ ประตูแน่นอนครับมาพร้อมกับประตู keyless อย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะ รถโดยรวมค่อนข้างจะสีสันค่อนข้างจะเต็มแล้วนะครับต้องบอกว่าเจ้าของเดิมถนอมจริงๆนะคันนี้ผมไปซื้อมาเนี่ยต้องบอกว่าสวยจริงๆเลยครับผม นะครับแล้วก็น้ำมันนะครับรองรับถึง E นะตั้งแต่ 91 95 ได้หมดเลยนะครับผมนะฮะถังน้ำมันนะครับผมนี่ มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวนี้จะบอกว่าเป็นไฟแบบ Full LED เลยนะครับสวยงามมากนะครับตรงนี้ไฟคล้ายๆกับตัวซีรีส์5เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมด้านคนท้ายสัมภาระนะครับต้องบอกว่านี่ฮะเรามีสายชาร์จให้ด้วยนะครับนี่ฮะ สัญลักษณ์ซีรีส์3นะครับ 330e นะครับต้องบอกว่าใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับรถค่อนข้างจะเรียบร้อยมากเลยครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักนะครับไม่เคยมีเลยนะครับคันนี้เดิมๆสวยงามมากครับผมนี่เรียกว่าท่านได้อะไรไปคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าคันนี้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองดีมากนะครับ20 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับรับรองท่านใช้เนี่ยคุ้มค่ามากแน่เลยนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้ราคาน้ำมันแพงแล้วนะครับใช้รถแบบนี้รับรองคุ้มค่าแน่นอนครับผมนะฮะภายในนะครับต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับคันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับภายในจะเป็นสีแดง พร้อมกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนะฮะนี่อย่างนี้เลย นะฮะ มีจอ Navigator ให้มี iDrive ให้แล้วก็พวงมาลัย multifunction พร้อมกับเกียร์ paddle shift ด้วยนะครับผมนะฮะ นี่ อุปกรณ์มีกล้องหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะมาจากเจ้าของเก่าเลยนะครับผมนี่ฮะ สวยงามมากนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเกียร์ก็เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ จอ command ก็ใช้งานง่ายนะครับผมนะฮะนี่ ต่อบลูทูธได้เลยนะครับผมนะครับ เนี่ยใช้งานได้เลยนะครับผมเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผมนะฮะ นี่แอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับลูกค้า ที่สำคัญนะครับเลขไมล์แค่ 77,000 โลเท่านั้นนะครับนี่ฮะ ใบอยู่ครบเลยนะครับคันนี้เดิมมาจากลูกค้าอย่างนี้เลยนะครับต้องบอกว่าสวยงามพร้อมได้ใช้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนห้องเครื่องกันนะครับผมนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผมห้องเครื่องนะฮะต้องบอกว่านี่ฮะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับนี่ฮะ clean นะครับ เดิมๆเลยนะครับไม่มีเคยชนหรือว่าอุบัติเหตุแห่งสิ้นนะครับรถไม่เคยแกะครับลูกค้านะครับนี่ฮะแล้วก็เพจตัวถังอยู่ครบนะฮะอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมาซื้อรถกับเราออนไลน์นะครับไม่ต้องเห็นรถก็สบายใจได้นะครับเราไม่มีหมกเม็ดนะครับนะฮะเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Plug-in Hybrid นะครับ ให้แรงม้ารวมกันสูงสุด 292 แรงม้าต้องบอกว่าแรงด้วยประหยัดด้วยคันนี้นะฮะแล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผมนะฮะ สวยงามมากคันนี้นะครับผมนะฮะท่านใดนะครับอยากจะเป็นเจ้าของ BM 330 Sport ปี 2018 คันนี้นะครับนะฮะติดต่อมาที่ร้านแตงโมคาร์ได้เลยนะครับเรามีทีมงานฝ่ายขายคอยดูแลลูกค้าอยู่นะครับหรือทักแชทมาหรือ inbox มาก็ได้ครับท่านผ่อนเพียงเดือนละ10,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับท่านอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถซื้อรถกับทางร้านเราได้นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยเลยครับและก็ส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับผมนะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากกับเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมอยากได้คันนี้ติดต่อมาที่ inbox ร้านได้เลยครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ